วันนี้ Home Zoomer จะพาทุกคนไปดูคอนโดหรู มีส่วนกลางครบครัน มีลู่วิ่งบนดาดฟ้า ตกแต่งให้ครบ ไม่น่าเชื่อว่าราคาต่ำกว่าล้าน ที่สำคัญนะคะ ทำเลดีอยู่ย่านบางพลีเทพรักษ์ เดินทางสะดวก ใกล้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็ทางด่วน ที่สำคัญคือมีส่วนกลางครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และอีกเพียบ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยเลย นอกจากนี้นะคะยังเหมาะกับสายลงทุนสุดๆ เพราะเขาการันตีค่าเช่าให้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี คุ้มสุดๆเลยค่ะ ทั้งอยู่เองแล้วก็ปล่อยเช่า ใครที่กำลังมองหาคอนโดราคาดี บอกเลยว่าห้ามพลาด กับโครงการ The Indeed Condo Bangphli กลับมาพบกับ Home Zoomer กันอีกแล้วนะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปชมที่พักที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจกันแบบเจาะลึกเลยนะคะ และวันนี้ค่ะก็ถึงคิวของ The Indeed Condo บางพลีนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคอนโดที่ราคาไม่ถึงล้าน แต่คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนค่ะ เป็นที่สุดที่หนึ่งในย่านของบางพลีเทพรักษ์เลย เพราะราคาแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ The Indeed Condo บางพลีนะคะ เป็นคอนโดแบบ Low Rise สูง แปด ชั้น ประกอบไปด้วยกัน สาม อาคาร ด้วยที่พักยูนิตอาศัย เจ็ดร้อยเจ็ด ยูนิต และร้านค้า หนึ่ง ยูนิต บนพื้นที่โครงการ หก ไร่ สอง งาน แปดจุดสาม ตารางวา และมีห้องให้เลือกทั้งหมด สี่ type ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะ Home Zoomer ของเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในห้องกันค่ะ ในส่วนของเรื่องทำเลนะคะ ต้องบอกเลยว่าบางพลีเนี่ยมีศักยภาพไม่แพ้ทำเลอื่นเลย ทั้งในเรื่องของการเดินทางก็สะดวกสบาย โดยโครงการค่ะจะตั้งอยู่ในซอยสมณีรัตน์ซึ่งออกไปยังถนนเทพรักษ์ไม่ถึง สามร้อย เมตร และยังสามารถเข้าออกเมืองได้สะดวก ด้วยถนนกาญจนาภิเษกและทางพิเศษบูรวิถี นอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีศรีเพทา ซึ่งสามารถใช้ interchange ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีสำโรงได้ มากไปกว่านั้นนะคะ ยังเป็นที่ตั้งของแหล่งงานขนาดใหญ่หลายแห่งที่สำคัญเช่น นิคมปู่เจ้าสมิงพราย นิคมบางพลี และนิคมบางปูอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นทำเลที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมอยู่มากมายด้วยค่ะ และต อนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำ The Indeed Condo Bangphli นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าความพิเศษของเขาก็คือสระว่ายน้ำนะคะเขาจะอยู่ตรงกลาง เชื่อมต่อกับสวนสีเขียวนั่นเองค่ะ รายล้อมไปด้วยอาคารที่อยู่อาศัยทำให้เวลาเรามองลงมาจากที่พักอาศัยของเรานะคะ จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำสวยๆแล้วก็สวนสีเขียวสวยๆนั่นเองค่ะ ไม่ได้มีแค่สระว่ายน้ำแล้วก็ส่วนกลางสีเขียวอย่างเดียวนะที่ชั้นหนึ่งเรายังมีส่วนกลางมาให้แบบครบครันมากๆ ไม่ว่าจะเป็น fitness room ค่ะ มาพร้อมเครื่องออกกำลังกายระดับพรีเมียม และอุปกรณ์ฟิตเนสแบบครบครันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครชอบ Co-working Space เราก็มีมาให้ด้วย จะอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานได้แบบชิลๆเลยค่ะ สุดท้ายไฮไลท์ของโครงการเลยนะคะ นั่นก็คือ Rooftop Jogging Track ลู่วิ่งออกกำลังกายกลางแจ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะเชื่อมต่อทั้ง สาม อาคารเข้าด้วยกันทำให้เรานะคะสามารถวิ่งออกกำลังกายและเผาผลาญได้อย่างเต็มที่ค่ะ มากันที่ห้องแรกก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น one bedroom ค่ะ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าเขาออกแบบ layout มาเป็นสัดส่วนมากๆ เข้ามาปุ๊บ เราจะเจอกับโซน living area ก่อนเลย ซึ่งทางโครงการค่ะก็ให้โซฟานะคะ สองที่นั่งแบบนี้มาเลย อุ๊ย คุ้มมากๆเลยนะคะ แต่เขายัง built-in มาให้อีกค่ะ ไว้สำหรับโซนนั่งดูทีวีต่างๆนะคะ เป็นโซนแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้มุมรับประทานอาหารนะคะ ทางโครงการค่ะเขาออกแบบนะคะ โต๊ะไว้สำหรับนั่งรับประทานอาหาร สอง ที่นั่ง และมีความเก๋ตรงที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้งานสามารถพับเก็บได้ทำให้เรามีพื้นที่ในห้องกว้างขึ้นอีกด้วยค่ะ เข้ามาข้างในนะคะ ติดกับระเบียง อันนี้จะเป็นโซนครัวค่ะ ซึ่งทางโครงการนะคะ ก็ได้ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัวต่างๆ เครื่องดูดควัน ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ไมโครเวฟพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ออกได้สองทาง ไม่ว่าจะออกไปห้องนั่งเล่น หรือห้องนอนก็ได้ค่ะ แบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะคะ ข้างในเรียกได้ว่าสะดวกใช้งานง่าย นอกจากนี้นะคะ ชุดสุขภัณฑ์ยังเป็นของเคนซ่านะคะ ดีมากๆเลย ในส่วนของโซนอาบน้ำนะคะ ก็จะได้มาเป็น shower box แบบนี้เลย ประตูนะคะจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าภายในห้องนอนค่อนข้างกว้างค่ะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้แบบสบายๆเลย นอกจากนี้นะคะ โครงการยัง built-in ตู้เสื้อผ้าพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งมาด้วยค่ะ มาต่อกันห้องที่สองนะคะ เข้ามาเลยก็จะเจอบริเวณโซนครัว ซึ่งทางโครงการค่ะได้ built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะก็จะมีที่ดูดควัน ซิงค์ล้างจาน พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะ ส่วนอีกฝั่งนะคะก็จะมีการ built-in นะคะสำหรับชั้นวางรองเท้า ตู้ใส่ของอเนกประสงค์ต่างๆ เขาดีไซน์นะคะมาให้เข้าชุดกับห้องครัวทำให้ดีไซน์ของเขาเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปโซนต่างๆของห้องนะคะ เรามาดูห้องน้ำก่อนว่าข้างในนะคะดีไซน์เป็นยังไงบ้าง เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเหมือนห้องก่อนหน้านี้เลย ซึ่งตัวอาบน้ำก็จะได้เป็น shower box นะคะ ประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ส่วนชุดสุขภัณฑ์มาตรฐานจากแบรนด์เคนซ่าค่ะ ก่อนที่จะไปห้องนอนนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยที่จะแวะมุมนี้ นั่นก็คือโซน living area นั่นเองค่ะ ซึ่งค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ เขาออกแบบกระจกเข้ามุมแบบนี้มาให้นะคะ ซึ่งจะทำให้เรารับแสงต่างๆ ได้เต็มที่รู้สึกโปร่งโล่งสบายนั่นเองค่ะ และยังไม่หมดนะคะ โซนที่เรานั่งเขาก็ built-in โซฟาเข้ามุมแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ ถัดมาข้างๆนะคะ ก็จะเป็นโซนไว้สำหรับ built-in นะคะ ชั้นวางทีวีให้มาสวยๆ จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ และข้าง living area ของเรานะคะ ก็จะมีนะคะระเบียงไว้ให้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพื้นที่กว้างมากๆ มาพร้อมกับประตูกระจกบานเลื่อน สาม บานแบบนี้ค่ะ และถัดมานะคะก็คือห้องนอนหลักของเรานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างกว้างเลย สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้แบบสบายๆเลย ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ทางโครงการเขาใส่ใจมากๆเลยค่ะ เขา built-in นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า และชุดโต๊ะเครื่องแป้งมาให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งนั่นเองค่ะ เรานะคะสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นห้องอะไร ห้องทำงาน ห้องทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าจะดีไซน์นะคะ เป็นห้องนอนห้องที่สองเผื่อเพื่อนมานอน เหมือนที่โครงการนะคะ ได้ทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาถึงห้องตัวอย่างห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้จะเป็นแบบ two bedroom ที่มีขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิก สามถึงสี่ คนได้สบายๆ เมื่อเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะพบกับโซน living ขนาดใหญ่ ฝั่งด้านนี้นะคะ ทางโครงการ built-in ชั้นวางของอเนกประสงค์ยาวแบบเต็มพื้น เป็นทั้งโต๊ะทำงาน ตู้เก็บของ แล้วก็ชั้นวางโทรทัศน์ สีเข้ากันทั้งชุด ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ติดกับระเบียง ทางโครงการก็จะ built-in โซฟารูปตัว L แบบเข้ามุมพอดิบพอดีมาให้เลย นั่งดูโทรทัศน์ในระยะนี้นะคะกำลังพอดีไม่ทำร้ายสายตาด้วยค่ะ ในโซน Living นะคะ ก็จะแชร์พื้นที่กับโซน Dining โดยจะมีชุดโต๊ะรับประทานอาหารแบบ สาม ที่นั่งมาให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางห้อง ซึ่งจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องแบบเดียวที่ได้ครัวแบบปิดนะคะ ซึ่งมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ มาพร้อมกับ built-in เคาน์เตอร์ครัวเข้ามุม รูปตัว L มาให้เราพร้อมใช้งานได้เลย จะทำอาหารมื้อเล็กหรือมื้อใหญ่ก็หมดปัญหาเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ เพราะภายในครัวนะคะ เขาติดตั้งหน้าต่างแบบบานกระทุ้ง เพื่อระบายอากาศมาให้ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะจะเชื่อมกับห้อง living นะคะ ภายในห้องน้ำก็จะถูกแบ่งการใช้งานอีกที ซึ่งเป็นสัดส่วนมากๆค่ะทำให้สามารถใช้งานได้พร้อมกัน คนหนึ่งทำธุระอีกคนอาบน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดสุขภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจากแบรนด์เคนซ่าค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งมีขนาดที่กำลังพอดีเลยค่ะ ไม่เล็กเกินไป สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตสำหรับนอนคนเดียว หรือจะวาง ห้า ฟุตสำหรับนอน สอง คนก็ได้ค่ะ ซึ่งภายในห้องนะคะก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้า พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งเข้าชุดกันมาให้ด้วยค่ะ บานหน้าต่างนะคะที่ได้มาจะเป็นกระจกใสเข้ามุมแบบนี้ทำให้ภายในห้องของเราดูโปร่งสบาย แถมยังชมวิวด้านนอกได้อย่างเต็มวิวเลยค่ะ ห้องนอนที่สองขนาดพอๆกับห้องที่หนึ่งเลยค่ะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้สบายๆ หรือหากครอบครัวไหนมีลูกสองคน สามารถใส่เป็นเตียงแบบสองชั้นก็ได้ค่ะ ภายในห้องนะคะก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้ามาให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องต่างๆที่เราพาไปชมกันในวันนี้ มีใครชอบห้องแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าน่าอยู่มากๆค่ะ เพราะว่าทางโครงการนะคะเขาคิดเพื่อผู้อยู่อาศัย รวมถึงส่วนกลางต่างๆนะคะ ก็ครบครันตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริงค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังใกล้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ทางด่วน และสำหรับนักลงทุนค่ะ ไม่ควรพลาด เพราะที่นี่นะคะเขาการันตีค่าเช่า หกเปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง สี่ ปีเลย และอีกอย่างถ้าใครฟังมาขนาดนี้แล้ว อยากมาชมโครงการจริง อยากเป็นเจ้าของสามารถนะคะ ติดต่อคอนแทคด้านล่างตรงนี้ได้เลย เปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ Home Zoomer ของเราก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าจะมีอะไรอีก อยากให้ไปที่ไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ